สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอครับ สุดหล่อเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับ ค่ายผู้ดี รถยี่ห้อ BMW S1000RR ครับ สภาพคันนี้แต่งเต็มมาก สภาพสวยมากครับ ให้ดูสภาพโดยรอบครับ เดี๋ยวผมมาไล่ของแต่งให้คร่าวๆนะครับ ของแต่งเยอะมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรอบครับ สภาพโดยรอบครับ ชุดคาร์บอนทั้งลำครับ คันนี้คาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับ เป็น pure คาร์บอน pure คาร์บอนทั้งหมดนะครับ เป็นงานมีงานนอกงานไทยเล็กๆน้อยๆผสมกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าสำนักไหนบ้างนะครับ ไม่แม่นนะครับ ใครแม่นแจ้งมาได้นะครับ แต่งานคาร์บอนทั้งลำ pure คาร์บอนนะครับ แต่ที่แน่ก็จะมีหลักๆที่ผมทราบก็จะเป็นพวกอันนี้จะเป็นอกล่างจะเป็นของ Limburger ครับ ครอบเฟรม คือคาร์บอนทั้งลำนะครับ ชิวหน้าน่าจะของ Magical Racing ครับ จมูกก็คาร์บอนครับ อันนี้ปีก อันนี้เป็นหุ้มนะครับ ปีกจะเป็นหุ้มงานหุ้มนะครับ บังโคลนหน้าก็ pure คาร์บอนครับ แล้วก็ก้านคลัตช์ Brembo ครับ แล้วก็จะมีมือเบรกครับ เป็น Rossi ครับ มีสายตัวปรับนะครับ ปรับระยะ มีให้นะครับ กระปุกน้ำมันครับ แผงคอแต่งน็อตไทเทเนียมเกือบทั้งคันนะครับ จะไม่มีไทเทเนียมก็เล็กๆน้อยๆครับ ด้านหน้าจะเป็นงานเลสนะครับ ตรงนี้จะมีแค่ตรงนี้ครับเป็นงานเลส นอกนั้นก็จะเป็นพวกงานไทเทเนียมนะครับ จะมีเบาะแต่งครับ ก็จะมีเปท้าย เปท้ายเป็นงานไทเทเนียมเหมือนกันครับ เป็นงานไทยครับ งานสร้าง แล้วก็จะมีโช้คหลัง Öhlins นะครับ TTX ตัวท็อปสุดครับ แล้วก็โช้คหน้าเป็น Öhlins เหมือนกันครับ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นพวกสายปลดไวนะครับ สายน้ำมันเบรกปลดไวก็จะมีปั๊มล่าง Brembo ครับ GP4 RX ครับ ตัวท็อป กันล้มหน้าก็จานเบรก Brembo ครับ โอ้ไล่ของแต่งเยอะมากครับผม ให้ดูคร่าวๆครับ แล้วก็ท่อครับหลักๆ ท่อเป็น full ครับ full ไทเทเนียม ด้านในจะเป็นของคอจะเป็นของ Akrapovic นะครับ ของแท้ แล้วก็slip-on กับปลายจะเป็น AR งานแท้ครับ แล้วก็เกโยงของ Lightech ครับ เกโยง Lightech คาร์บอนแดงตัวท็อป แล้วก็จะมีกับ เขาเรียกว่ากระปุกกระทุ้งเบรกหลัง Brembo ครับ แล้วก็จะมีเป็นที่ไล่น้ำมันครับ เป็นของเอิร์นสายปลดไวตรงนี้ ครับผม แล้วก็ครอบ arm คาร์บอนบางคนหลังคาร์บอน ท้ายคาร์บอนครับ ครอบคาร์บอน ปั๊มด้วงBrembo ด้านหลัง ปั๊มเบรกด้านหลังครับ ของแท้ครับ นั่นก็จะเป็นสาย นี่ครับ สายน้ำมัน แล้วก็จะเป็นหางปลาครับของ Lightech กันล้ม ครับผม ฝาถังน้ำมันก็จะเป็นของ TWM ครับ แล้วก็มีกันสะบัดด้วยนะครับ กันสะบัด Öhlins กันสะบัดด้านในนะครับ ซ่อนอยู่ด้านใน กันสะบัด Öhlins นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีกันล้ม กันแข้งนะครับ กันแข้งของ BM ซ้ายขวาครับ เลขไมล์คันนี้ วิ่งมาในสักครู่นะครับ อันนี้เป็นไฟกระพริบปกตินะครับ ออกตัวก็ดับปกติ ปิดเปิดได้ traction control แล้วก็จะเป็นABS นะครับ ใช้งานปกติ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ service นะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาถอด โช้คหน้าโช้คหลังออกมันจะเป็นไฟฟ้าครับ โช้คเดิม มันก็จะมีไฟโชว์แต่ไม่มี ผลกับการขับขี่นะครับ สามารถซื้อเซ็นเซอร์มาเซ็นเซอร์หลอกมาได้ใส่ได้ หรือไม่ก็ไปลบ นะครับ ไปจูนหรือว่าไปจูนแล้วก็ให้เขาปิดระบบ มันก็จะหายไปแต่ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ ไฟตัวนี้ แล้วก็นะครับเลขไมล์23,000ครับ 23,000 กว่าโลครับ ตีไป 24,000ครับ มานี้คร่าวๆ แล้วก็แผงคอนะครับ แผงคอแต่ง สวยครับคันนี้ ผมสตาร์ทรถให้ฟังครับ ฟังคลิปเสียง แล้วก็ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแต่ง มีไฟเลี้ยวในตัวครับ ของแต่งคร่าวๆรวมก็มี500,000 up ครับ เบิกใหม่น่าจะมีโอ้5-6 แสนขึ้น เดี๋ยวมาฟัง เสียงเครื่องกันนะครับ โหมดปรับได้ปกตินะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้เป็น user เป็น slick นะครับ แบตเป็นลิเธียมนะครับ สตาร์ทติดง่าย ล็อกล้อไปนะครับ เดี๋ยวมาขี่ให้เพื่อนๆนะครับได้ชมกันแล้วก็ยางนี่เป็นยาง slick นะครับ ยังดอกยังเหลือๆนะครับ แล้วก็พวกโซ่สเตอร์ครับ แล้วก็มี spool นะครับ spool ของไลเทค นี่ครับ เดี๋ยวผมขี่ให้เพื่อนๆได้ นะครับ โอเคครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแต่งนะครับ หลอดไฟหน้า แล้วก็จะมีอุดกระจกด้วยนะครับ อุดกระจกแต่ง ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ ผมก็ไล่เรียงให้ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 094-226-4675 นะครับ Facebook James Wolf Rider ครับ อ๋อ แล้วก็ตัวนี้เป็นฝาครอบนะครับ ลืมบอกไปเมื่อกี้ ฝาครอบคลัตช์ใส โชว์คลัตช์นะครับด้านใน โอเคนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ